เจตมองดูหน้าจอโทรศัพท์ที่ดับวูบไป มือถือแบตหมดเกลี้ยงตั้งแต่ตอนที่เขาเดินออกจากประตูโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ตอนห้าทุ่มสิบห้านาที เสียงเครื่องจักรและไฟสว่างไสวถูกแทนที่ด้วยความมืดมิดและความเงียบที่หนักอึ้งของถนนชานเมือง เขากำลังนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ผุๆของศาลารอรถริมทาง ที่อยู่ห่างจากปากซอยโรงงานราวครึ่งกิโลเมตร ที่นี่เป็นจุดเดียวที่รถสองแถวจะแวะรับผู้โดยสารเพื่อเข้าหมู่บ้านในยามวิกาล ไฟนีออนของศาลาเสียมานานแล้ว เหลือแต่เพียงแสงจันทร์เสี้ยวที่ส่องให้เห็นโครงศาลาทึมๆและพุ่มไม้รกทึบด้านหลังเท่านั้น ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้าสู่จิตใจของเจต ไม่ใช่แค่เพราะความเปลี่ยวแต่เป็นเพราะความรู้สึกไม่สบายใจที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่เขามานั่งที่นี่หลังเที่ยงคืน จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงไอแห้งๆดังมาจากมุมมืดด้านซ้ายของศาลา <coughs> หนูมานั่งรอกลับบ้านดึกอีกแล้วเหรอ เจตสะดุ้งสุดตัวหันไปมองตามเสียง ที่มุมมืดนั้นมีชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่สวมเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตเก่าๆและกางเกงผ้าฝ้ายสีซีด อ้าวลุงถนอม เจตอุทานด้วยความโล่งใจปนแปลกใจ ลุงถนอมคือพ่อค้าหาบเร่ขายขนมครกและข้าวเหนียวปิ้งที่มาตั้งแผงเล็กๆอยู่หน้าโรงงานทุกเช้าและมักจะนั่งพักอยู่ที่ศาลานี้ก่อนกลับบ้านเสมอ เจตเป็นลูกค้าประจำของลุง ใช่ ลุงเอง ลุงถนอมตอบเสียงแผ่ว ใบหน้าของลุงดูซีดเซียวและเหนื่อยล้ากว่าปกติอย่างมากดวงตาของลุงมองเจตด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ลุงยังไม่กลับอีกหรอครับวันนี้ผมไม่เห็นลุงเลย ลุงถนอมไม่ตอบแต่กลับยื่นมือที่เหี่ยวย่นและเย็นเฉียบออกมาจับแขนของเจตไว้เบาๆฟังลุงนะคืนนี้ถ้าเห็นรถสองแถวสีฟ้าคันนั้นมาอย่าขึ้นเด็ดขาดทำไมล่ะครับลุงมันคือเที่ยวสุดท้ายแล้วนะเจตถามอย่างไม่เข้าใจ อย่าถามมากเลยหนูลุงถนอมบีบแขนเจตแน่นขึ้นเล็กน้อยความเย็นที่มือของลุงนั้นทำให้เจตรู้สึกเหมือนถูกน้ำแข็งแตะเชื่อลุงเถอะมันไม่ใช่เที่ยวของหนูจังหวะนั้นเองแสงไฟสีเหลืองเข้มสาดเข้ามาจากทางโค้งด้านหน้าพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ดีเซลที่ดังอื้ออึงรถสองแถวสีฟ้าคุ้นตาวิ่งเข้ามาจอดเทียบหน้าศาลาอย่างช้าๆรถดูเก่าผิวสีฟ้าลอกจนเห็นเนื้อเหล็กสนิมสนิมข้างในมีผู้โดยสารนั่งอยู่หลายคนบางคนกำลังหลับบางคนนั่งนิ่งๆมองออกไปนอกหน้าต่าง เจดลุกขึ้นยืนตามสัญชาตญาณแต่ก่อนที่เขาจะก้าวเท้าออกไปลุงถนอมก็ออกแรงดึงแขนเขาไว้จนเจ็บ บอกแย่อย่าขึ้นไงล่ะ เสียงของลุงถนอมแปลเปลี่ยนเป็นเสียงแหบห้าวที่ฟังดูไม่เหมือนคนแก่แต่เหมือนเสียงลมหวีดหวิวที่พัดผ่านช่องแคบ
เจดตกใจเขามองหน้าลุงถนอมอย่างหวาดหวั่น แสงไฟจากหน้ารถส่องกระทบใบหน้าลุงถนอม ทำให้เจดเห็นรายละเอียดที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อน ผิวหนังของลุงดูเหี่ยวย่น ริมฝีปากซีด เหมือนคนป่วย ดวงตาของลุงมีขอบตาดำคล้ำอย่างผิดธรรมชาติ ถ้าหนูขึ้นไป หนูก็จะไปกับเขา ลุงถนอมกระซิบเบาๆ เจดก็สงสัยว่ามันคืออะไร แล้วคนขับรถสองแถวที่อยู่บนรถตะโกนออกมาอย่างหงุดหงิด ขึ้นไหมน้องจะไปไหมมัวยืนเหม่ออะไร เจดถูกความกลัวเข้าครอบงำ เขานึกถึงคำพูดของลุงถนอมนึกถึงขนมครกอร่อยๆที่ลุงทำให้กินทุกเช้าและความเมตตาที่ลุงมีให้เขาเสมอมา ในวินาทีนั้นเขาตัดสินใจเชื่อความรู้สึกที่บอกว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่คนธรรมดา เจดก้มหัวลงเล็กน้อยพยายามทำให้เสียงของเขาดูมั่นคงที่สุด ไม่เป็นไรครับผมนัดเพื่อนไว้ให้มารับแล้วครับลุงไปก่อนได้เลย คนขับรถสบถอย่างไม่พอใจ ก่อนจะเหยียบคันเร่งรถสองแถวสีฟ้าคันนั้นก็เร่งเครื่องออกไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ที่ดูเหมือนจะดังแปลกๆก่อนจะลับหายไปในความมืดมิด เมื่อรถลับตาไปแล้วเจดก็หันกลับไปหาลุงถนอม แต่ลุงถนอมก็หายไปอีกแล้ว ศาลากลับมาเงียบสงัดและเปลี่ยวเหงาเหมือนเดิม เหลือไว้เพียงความเย็นยะเยือกบนแขนของเขาที่ลุงถนอมจับไว้เมื่อครู่ เจดตัดสินใจเดินเท้ากลับบ้านในคืนนั้น แม้จะเหนื่อยและกลัวแต่ความรู้สึกโล่งอกที่ได้รอดพ้นจากรถคันนั้นทำให้เขามีกำลังใจเดินต่อ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเจดไปทำงานสายเล็กน้อยสิ่งแรกที่เขาได้ยินจากเพื่อนร่วมงานคือข่าวที่น่าตกใจ แกไม่รู้หรอวะเจดเมื่อคืนเนี้ยรถสองแถวเที่ยวสุดท้ายประสานงากับรถสิบล้อที่ฝ่าไฟแดงตรงสี่แยกหลักคนขับและผู้โดยสารเสียชีวิตคาที่ยกคันน่ากลัวมาก เจตทรุดตัวลงกับพื้น เขาแทบหยุดหายใจ รถคันนั้นคือรถที่เขาเกือบจะขึ้นไปเมื่อคืนนี้ เขาพยายามค้นหาลุงถนอมที่แผงขายขนมครก แต่ไม่พบ ลุงหายไป เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย แกถามถึงลุงถนอมเหรอ เพื่อนคนนั้นถาม น่าสงสารแกนะ แกเสียไปเมื่อคืนนี้ที่ศาลารอรถนั่นแหละ เขาว่าแกคงจะหัวใจวาย เพราะไม่มีใครผ่านมาเห็นเลย จนกระทั่งรุ่งเช้าถึงมีคนเจอ เจตเงยหน้าขึ้นช้าๆ มือของเขายกขึ้นสัมผัสแขนที่ยังคงเย็นวาบ ความทรงจำของลุงถนอมที่นั่งอยู่ตรงมุมมืด ดวงตาที่เต็มไปด้วยความกังวลและเสียงกระซิบเตือนอันแหกพร่า กลายมาเป็นความจริงที่เฉียบชัดในตอนนี้ เจตมั่นใจว่า ลุงถนอมไม่ได้เพียงแต่บอกเขาให้หลีกเลี่ยงรถคันนั้น แต่เขาได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ต่างหาก
เขานึกถึงความเมตตาของลุงถนอมที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ตอนเป็นลูกค้าประจำจนกระทั่งลุงเสียชีวิต ความรักและความห่วงใยที่ลุงถนอมมีให้ลูกค้าตัวเล็กๆ ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่เจตต้องรอรถที่ศาลานั้นยามค่ำคืน เขาก็จะยกมือไหว้และระลึกถึงลุงและขอบคุณ และในความเงียบสงัด เขามักจะได้ยินเสียงไอแห้งๆแผ่วเบาตอบกลับมา ราวกับว่าลุงถนอมยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น คอยดูแลลูกค้าของท่านเสมอ และเสมอ
แล้วเพื่อนๆชาว Sepia Case ล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Sepia Case ใน TikTok และ YouTube ไว้ด้วยนะครับ และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ลองเลือกชมสินค้าที่ตะกร้าได้เลย แล้วพบกันในเรื่องหลอนตอนต่อไป